มาแล้ว Windows สิบเอ็ด จ๋าที่ตั้งค่า Default Browser ที่คุณอยากได้นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Microsoft Windows สิบเอ็ด ก็ออกมาแล้วสำหรับลูกเล่นที่จะทำให้เราตั้ง Default Browser ได้ ซึ่งของเดิมมันยุ่งยากเนาะ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตลองก่อนนะ อ่า Windows M มาที่ Desktop อ่า ตอนนี้บ่ายโมงตรง พอดีเลย
F G Google Doc สามไทยวงเล็บ English D P F Facebook เจ็ด
อ่า ต้อง F สิ
off
อ่า ไอคอน Facebook เนี่ย ผมสร้างเป็นเหมือนเข้า Facebook นะครับ แต่ว่าถ้ากด Enter ไปเขาจะเปิดเป็น Default Browser ของผม Enter ปุ๊บ
Untitled Facebook H T T P colon slash loading ครับ
เนี่ยครับ
วงเล็บเปิดยี่สิบ plus วงเล็บปิด Facebook Personal Microsoft Edge
อ่า ก็จะเปิดเป็น Microsoft Edge นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน Browse Default Browser ใน Windows สิบเอ็ด
Folder View
กันครับ มีหลาย ๆ วิธี เอาวิธีการที่หนึ่งผมชอบใช้ก็คือกด Start Menu ครับ
Start Window
แล้วพิมพ์คำว่า default ครับ D E F A U L T นะครับ ผมพิมพ์ D E F ครับ D Delta E Echo F Finland
Level D Default F System Settings
เนี่ยครับ D E F จะพิมพ์แล้วเจอ default app enter เข้าไปครับ
Settings Settings Windows Search Box File Setting E
อ่า พอเข้ามาตรงนี้แล้วเข้าที่ setting แท็บไปครับ
F ห้า off สี่เอ็ด Level
อ่าแอป ห้า off สิบเอ็ด แท็บไปครับ
F button หนึ่ง off สอง
อ่า แท็บไปครับ
Set default for file type or link type grouping
อันนี้เป็น file type link type เราแท็บต่อครับ
Set default for application grouping Search F edit blank
อ่า ตรงนี้ set for application ครับ เราสามารถ search ได้ตรงนี้ อ่า ถ้าเราจะตั้ง Chrome เป็นเบราว์เซอร์หลักก็พิมพ์คำว่า Chrome ก็ได้ C H R O M E เนี่ยครับ เดี๋ยว หรือแท็บไปก็จะมี
Set default for application list access สองพันสี่หก
อ่า กรณีที่เราไม่อยากพิมพ์ แท็บมาหนึ่งครั้งจะมี list รายการของแอปพลิเคชันในเครื่องเราทั้งหมด ก็กดลูกศรลงไปเรื่อยๆ จนเจอ Google Chrome อ่า เดี๋ยวผมใช้ลูกศรลงไปเรื่อยๆนะ
App Installer Call Cola Per But Calendar But Camera Clock But Call Panna X Sales I Control Feedback File X Get Help But Get Start Google Chrome Button สี่สี่ off เจ็ดสี่
นี่แหละครับ ถ้าคุณจะ search คุณพิมพ์คำว่า Chrome ก็ได้ C H R O M E เนี่ย แล้ว แล้วแท็บมาก็จะเจอ Google Chrome แล้วคุณก็ Enter เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นแท็บมา ถ้าคุณไม่ search แท็บมาก็จะมี list รายการแบบนี้ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงเอาจนเจอ Google Chrome
Get Google Chrome Button
แล้วกด Enter หนึ่งครั้ง
Google Chrome Make Google Chrome your default browser grouping Make Google Chrome your default browser button
จะมีเมนูนี้ครับ Make Google Chrome to Default Browser Button ให้กด Enter อีกทีนึง
Your default browser was set.
อ่าเขาบอก your default browser อ่า ก็คือเซตเรียบร้อยแล้วเป็น อ่า ตัวหลักเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมกด Alternate เอฟ สี่ ปิดได้เลยครับ อ่ะคราวนี้
Folder view Facebook เจ็ด of สี่สี่เอ็ด
Win อ่า Windows M มาที่ Desktop ครับ แล้วก็ผมหาไอคอนที่ผมทำไว้อย่างเช่น
D P C หนึ่ง
Facebook อ่า
G Google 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 S G Google Chrome
อ้าว G ทำไมล่ะ G ทำไมล่ะ งง
F Format F Facebook เจ็ด
อ่า คราวนี้ Enter ไปปุ๊บ
Untitled Main Landmark Email Address Facebook Login or Sign up Google Chrome
นี่ครับ ก็จะ เปิดกลับมาที่
Devoted Fit
Google Chrome เป็น Default Browser แล้วนะครับ เอ๊ะ หลายท่านบอกว่าเปิดเข้ามาแล้วไม่เจอเหมือนของหมอคอมว่า make default browser แบบนี้ คุณจะต้องทำการอัปเดต Windows ก่อนครับ ซึ่งจะเป็น เค บี ตัวหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วย ห้าห้า ลงท้ายด้วย หกสาม นะครับ อย่าลืมอัปเดต Windows แล้วคุณจะได้ใช้ความสามารถใหม่นะครับ ซึ่งออกมาช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง แบบนี้ทำให้เราเซตค่า Default Browser ได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าผมอยากกลับไปใช้ Microsoft Edge เป็นตัวหลัก ที่จะทำให้กลายเป็น Default Browser อ่ะเดี๋ยวผมปิดตรงนี้นะครับ เอาใหม่ครับ
Folder
คราวที่แล้วเรากด Start Menu แล้วพิมพ์ Default นะครับ คราวนี้จะเข้า Default Browser ไปเซต Default Default App ทางตรง จริงๆ คุณกด Start Menu
Start with
แล้วพิมพ์ D E F
D U E D default F C
อ่าเจอ Default App อย่างเงี้ย Enter เข้าไปได้เลยเหมือนเดิม แต่ผมจะพาไปอีกทางหนึ่งเพราะจะได้รู้ทั้งสองทาง
Folder view Facebook เจ็ด
คราวนี้ครับ
of สี่สี่เอ็ด
อ่ากด Windows ค้างไว้แล้ว I ครับ เข้าสู่ Setting
Settings Settings Windows Search Box
อ่าพออยู่ที่ Search Box ให้เลื่อนลูกศรลงมา
System หนึ่ง of สี่เอ็ด Level หนึ่ง
อ่าลงมาอีกครับ
Bluetooth and Device not C Network and Internet Personalization not F not selected ห้า
ลงมาอีกครับ ลงมาอีกครับ
of สี่เอ็ด Level หนึ่ง
ลงมาจนถึงแอปเนี่ยแหละครับอ่าพอลงมาถึงแอปเลื่อนลูกศรลงมาจนเจอแอปแล้ว Enter
F selected
เขาจะ select นะครับ เสร็จแล้วแท็บมา
F button หนึ่ง of หนึ่ง
อ่าแท็บต่อครับ
List F and Features หนึ่ง of เจ็ด
เจอ App and Feature หนึ่ง Object ให้เลื่อนลูกศรไปที่คำว่า Default App ครับผม
Default F สอง of เจ็ด
เนี่ยนะครับ เจอแล้วก็ Default App Enter ครับสอง Object
Default F Set default for file type or link type grouping Enter file type or link type edit
อ่าจะเข้ามาที่เดียวกันนี่แหละครับ คุณจะเข้ารูปแบบไหนได้ทั้งคู่เลยนะครับ จริงๆ อาจจะมีช่องทางอื่นที่เร็วกว่านี้ก็ได้ ลองดู สอง วิธีการนะครับ เสร็จแล้วแท็บมา
Set default for application grouping search F edit blank
คราวนี้เราผมจะลอง search แทนนะครับ เมื่อกี้ถ้าคุณแท็บไปก็จะมี
Set default for application list access สองพันสิบหก
อ่าชื่อโปรแกรมเนี่ย Access คุณก็กดลูกศรลงไป อย่างเช่นผมจะกลับไปใช้ Microsoft Edge เป็น Default Browser ก็เลื่อนลูกศรลงไปจนเจอ Microsoft Edge Enter เจอ Make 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 Microsoft Edge to Default Enter อีกทีก็เสร็จแล้ว แต่คราวนี้ผมจะใช้ Search ครับ ไม่อยากเลื่อนลูกศรแล้ว Shift Tab กลับมา
Search F edit blank
Search App Edit ตัวนี้แหละครับ ให้ผมให้พิมพ์คำว่าเอ่อ Edge อ่าเพราะผมจะผมจะตั้ง Microsoft Edge เป็น Default Browser กลับคืนมา ผมก็จะพิมพ์ E Echo D Delta G Golf E Echo E D G E
ห้าสี่หก F หนึ่ง F หนึ่ง F file
นี่เขาจะบอกว่า หนึ่ง App File เจอแล้ว หนึ่ง ตัว ให้แท็บมาครับ
A set default for application list Microsoft Edge button หนึ่ง of หนึ่ง
เขาก็จะเจอนี่แหละครับ Microsoft Edge ให้คุณกด Enter ได้เลย
Microsoft Edge Make Microsoft Edge your default browser grouping Make Microsoft Edge your default browser button
อ่าเขาก็จะบอกว่า make Microsoft Edge to default browser คุณต้องการไหม ถ้าคุณต้องการกด Enter เลย
Your default browser was set.
เนี่ย your default browser ถูกเซตเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ ปิดได้เลยครับ คราวนี้ผมลองใหม่ ครับ
Folder View List D P C A F F S R F Format F F Facebook เจ็ด of สี่สิบ
อ่า Windows M แล้วมาที่ไอคอนที่ผมทำ shortcut ไว้เป็น ยู อาร์ แอล Facebook กด Enter ปุ๊บก็จะกลับมาเปิดด้วย
Untitled Face Facebook Personal Loading Complete ศูนย์วงเล็บเปิดยี่สิบ
อ่า
plus วงเล็บปิด Facebook Personal Microsoft Edge
กลับมาเปิดด้วย Microsoft Edge เหมือนเดิมครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ
Folder View
ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนเรียกร้องนะครับทำให้ Microsoft สามารถเปิดเบราว์เซอร์ด้วยตัวที่คุณต้องการง่ายมากยิ่งขึ้น วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับนายหมอคอมซีโชจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว